แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะแอนนะคะหัวหน้าแอดมินพูค่ะ
สวัสดีค่ะ My Admin Pool ค่ะ
สวัสดีค่ะมุกแอดมินภูค่ะ
สวัสดีครับหมูเป็นแอดมินครูครับ
แต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้างคะไหนลองแบบเล่าคร่าวๆให้พี่ฟังหน่อย
ค่ะแอนนะคะก็เป็นหัวหน้าแอดมินพูลวิลล่าค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะติดต่อเรื่องพูลวิลล่ากับท่านเจ้าของบ้านทุกท่านค่ะ
ค่ะส่วนไม้ก็เป็นพนักงานอีกคนหนึ่งในทีมนะคะเป็นพูลวิลล่าส่วนพูลวิลล่าก็ทำในส่วนของการส่ง book ก็แค่อย่างเช่นว่าวันนี้มีลูกค้าเข้ากี่หลังเอากี่หลัง in กี่หลังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีหน้าที่ตอบแชทลูกค้าค่ะ
โอเค ต่อมาค่ะ น้องมุก เป็นไง scope งานคล้ายๆน้องไม้ไหมคะ
ก็คล้ายๆไมค์ค่ะแต่ว่าก็จะมีเกี่ยวกับเอกสารการจองเงี้ยค่ะมุกจะเป็นคนรับผิดชอบช่วงนี้แล้วก็ตอบลูกค้าทำการจองลูกค้าเหมือนไมค์เลยค่ะ
โอเค แล้วน้องหมูล่ะคะ
ครับก็คล้ายๆกันเลยครับแต่ว่าผมจะมีงานส่วนของการนับสถิติของเพจแล้วก็ตัว Line Official เพิ่มขึ้นมาครับ
เรียกได้ว่าเราไม่ได้ทำแค่ขายของเนอะเรามีการทำการตลาดในตัวของกันเองด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะโอเค ต่อมาค่ะ การทำงานเป็นยังไงบ้างคะ พูดถึงเรื่องของปัญหาการทำงานหรือว่าสิ่งต่างๆที่พบเจอค่ะ เป็นยังไงบ้างการทำงาน
ก็ในส่วนของการทำงานของทีมนะครับก็พวกเราอยู่กันมานานแล้วก็คือเป็นกันเองแล้วก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาทางบ้านกันตลอดแล้วก็จะมีการประสานงานแก้ไขทันทีครับ
อืมเรียกได้ว่าทำงานกันเป็นทีมเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคทำงานมาตรงนี้กี่ปีแล้วคะที่อยู่ด้วยกัน
2 ปีค่ะประมาณ 2
2 ปี
2 ปี 2 ปีเนี่ยแสดงว่าตลอดระยะเวลาในการทำงานจะต้องมีพบเจอเรื่องราวต่างๆมากมายไหนลองเล่าเรื่องที่มันแปลกๆขำๆมาให้ฟังสักนิดสักหน่อยดีกว่า
เรื่องแปลกๆเรา
จริงๆพวกเราก็แปลกแล้วนะสิ
ใช่เราสี่คนเนี่ยแปลกสุดละ จริงๆอ่ะเรื่องแปลกๆมันมีเยอะมากมันมีทั้งขำแล้วก็ขำไม่ออกอย่างอ่ะถ้าเรื่องขำก็คือไม่รู้นะสำหรับเรานะขำก็คือลูกค้าเอาลิงมาบ้านพูลวิลล่าด้วยใช่แล้วลูกค้าบอกว่าทักมาบอกในแชทว่าขอเอาลิงลงสระว่ายน้ำด้วยได้ไหม
เอาลิงมาพัก ใช่
ลิงก็ต้องการความพักผ่อนไง
อืม
ใช่เขาอาจจะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงที่เขาชอบ
อ่า
สัตว์เลี้ยงที่เขาชอบก็เลยเอาอยากมาพักบ้านคุณเรา
เอาลิงลงสระว่ายน้ำมันไม่ได้เปล่าเออนั่น
ใช่
เออ
แหละมันก็เรื่องแปลกเรื่องขำไป
ต่อมาค่ะอยากให้ลองพูดคุยกันหน่อยว่าในสี่คนนี้ที่รู้จักกันมาใครเฟี้ยวสุดคะ
อ่า
อ่าก็ต้องเป็นแอดมินมุกอยู่แล้ว
ใช่
โอเค
อืม
เพราะว่าความเฟี้ยวของเขาเนี่ยในเรื่องของการบิวลูกค้าในการจองใช่
ใช่การจองบุ๊ก
อืมเรียก
คุยเก่งมากบิวเก่งมากลูกค้าก็คือแบบไม่ว่าจะแบบ
ลูกค้าก็ติดมาก
จากไหนที่ไหนแล้วแต่คุยแบบติด
ถ้าไม่จองก็คือขู่ก่อนเลย
ใช่วันไหนวันไหนแอดมินไมค์แอดมินแอนแอดมินหมูคุยปุ๊บไม่คุยขอเป็นแอดมินมุกผมคุยกับคุณมุกเลยครับคนอื่นผมไม่ติดต่อไม่ประสานงานเลยขอเป็นแอดมินมุกเดียว
อืม แสดงว่าจีบเก่ง
ใช่ ใช
ใช่
โอเค
เรื่องผู้ชายนี่อันดับหนึ่งนะ
เออ
พี่อยากรู้ว่าเพราะอะไรคะการตลาดบ้านพูลวิลล่าที่นี่ถึงได้ปังมากขนาดนี้คะได้ข่าวว่ายอดจองนี่คือแบบ
อื
แน่นๆทุกอาทิตย์เลย
ม
จริงอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยเนาะ
ใช่ ด้วยความที่บริษัทของเราเนี่ยตั้งมาถึง3ปีแล้วนะคะด้วยแรกๆเลยก็คือมันเริ่มต้นมาจากผู้บริหารก็คือคุณแอนด้วยความที่เขามี skill ศักยภาพในด้านของการบริหารในส่วนของการตลาดตรงนี้เก่งอยู่แล้วแล้วเขาก็มาจัดตั้งบริษัทอีกอย่างนี้แล้วทีนี้ด้วยการที่ว่าจะพัฒนาไปให้เติบใหญ่ได้เนี่ยเราก็ต้องคัดคนด้วยคุณภาพของคน
ค่ะ
skill ของคนแล้วพวกเราสี่คนเนี่ยได้แบบได้ร่วมงานกับผู้บริหารก็คือคุณแอนตรงเนี้ย
ใช่
โดยการมีการแบบอบรมทางด้านการตลาดทางด้านแบบใช่ทางการพัฒนาศักยภาพของพนักงาน
ประชุม
พนักงาน
แต่ละคนโดยเฉพาะพวกเราที่มีส่วนเกี่ยวกับการขายพูลวิลล่าไม่ว่าเรื่องการตลาดการขายพฤติกรรมลูกค้าการจูงใจอะไรต่างๆคือเกี่ยวหมดเลยทีนี้เนี่ยด้วยความที่บริษัทเราเนี่ยโตขึ้นโตขึ้นตอนนี้ระยะเวลา3ปีและที่บริษัทเราตั้งมาก็เราอาจจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของระบบเข้ามาช่วยทำให้ทุกอย่างมันบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นทั้งเรื่องในส่วนของลูกค้าหรือส่วนของพวกเราเองส่วนของบริษัทเององค์กรเอง
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ใช่
มันทำให้พูลวิลล่าของเรามองดูล้ำไปเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยการตลาดมันก็ทำให้มันปังขึ้นด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะฝากถึงว่าที่เจ้าของบ้านในโครงการทั้งหลายหน่อยค่ะที่กำลังจะอยากที่จะมีธุรกิจพูลวิลล่าแต่ว่ายังลังเลอยู่ค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงท่านเจ้าของบ้านที่กำลังจะสนใจทำธุรกิจพูลวิลล่าของเรานะคะคือพูลวิลล่าของเราตอนนี้ก็กำลังฮิตเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆยังไงพูลวิลล่าเราก็ติดอันดับหนึ่งอยู่แล้วท่านเจ้าของบ้านท่านใดที่สนใจจะทำธุรกิจพูลวิลล่านะคะเรามีการดูแลนะคะท่านตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ท่านเจ้าของบ้านเริ่มซื้อเริ่มทำการยื่นกู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดูแลตั้งแต่นั้นพอมาในส่วนของพูลวิลล่าก็จะเป็นในส่วนของแอดมินติดต่อกับท่านเจ้าของบ้านแล้วก็ทำการขายให้ พวกหนูก็จะทำการขายพูลวิลล่าให้ทุกวันแล้วก็เป็นยอดจองปังๆเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็ขอขอบคุณทั้งสี่ท่านมากเลยนะคะที่